สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้องสิงห์บุรี 46 Amulet นะครับ วันนี้ก็มีพระสมเด็จหน้าบันครับ นี่หนึ่งองค์ เนื้อผง แล้วก็รูปเหมือน ปี 2508 นะครับ แล้วก็พระสมเด็จแพร 4,000 ครับ นี่สวยๆเลยครับ จุดขึ้นเต็มๆนะครับ ก็ก่อนจะชมคลิปนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นี่ก็ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรศัพท์ครับ 0849959146 นะครับ นี่ add Line นะครับ นี่ QR Code นี้ได้ครับ หรือว่าจะเป็น Line แอดครับ พิมพ์คำว่า at sign ครับ TG 63ตัวครับ นี่ช่องทางการติดต่อทางไลน์นะครับ ก็มาชมพระ และแบ่งปันความรู้กันดีกว่า ก็สมเด็จ นี่ หน้าบันครับ นี่ปี 2537 ครับ แบบนี้นิยมนะ ก็ค่อนข้างพระค่อนข้างดูง่ายครับ นี่ผิวตึงๆแบบนี้ครับ ลงแล็ก ส่วนมากจะเจอลงแล็กนะครับ เพราะว่าพระรุ่นนี้ค่อนข้างแตกง่ายครับ นี่เห็นไหมครับ พระค่อนข้างเปราะบางนะครับ นี่แบบนี้ แท้ดูง่ายครับ ก็ดูจับพิมพ์พระขึ้นมานะครับ ดูพิมพ์ก่อนง่ายๆ พิมพ์ใช่ครับ ด้านหลังครับ ฟอนต์หนังสือพวกนี้ครับ ไตแพร92แล้วก็มาดนะครับ พวกนี้ ก็เนี่ยครับ นี่ไตแพร92แล้วก็มาดครับ นี่แบบนี้นี่ มีตะกรุดครับ ฝังอยู่นะครับ นี่ แล้วก็มีชิ้นเป็นเกศานะครับ แล้วก็ผ้าใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ นี่ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสแบบนี้นี่ ก็องค์พญานาคครับ นี่ดูติดชัดนะครับ ทั้งสองข้างครับ ปลายหางนี่พญานาคนี่คมๆครับ นี่พวกดวงจันทร์พวกนี้ต้องมีลายกระหนกนะครับ นี่แบบนี้ดูด้านหน้าครับอีกที ดู ซุ้มคมๆครับ นี่ปลายซุ้มนะครับ พวกนี้ครับรายละเอียด อ่ะดูองค์พระในเนื้อพระนะครับ นี่ด้านในก็มีเป็น หยดเลือดของหลวงพ่อนะครับนี่แบบนี้ เห็นไหมปลายกระหนกเนี่ยครับปลายพวกนี้เนี่ย ต้องมีนะครับคมๆ อ่ะโหดูแลกสิ องค์นี้หนาครับหนาปักเลย หนาปักเลยครับ เจ้าของเก่าทาแล็ก เยอะ นี่เห็นไหมเกษานี่ครับ แล้วดูหน้าของพ่อครับเป็นไงครับนี่เมตตาครับนี่เข้มขัง นี่ปลายเห็นไหมปลายหางพญานาคครับนี่คมๆ ตะกรุด ทองแดงครับ ฟอนต์หนังสือครับนี่ไตแพ90นะครับแล้วก็คำว่ามาดครับ ก็เป็นพระแท้ที่ดูง่ายนะครับแบบนี้นี่ขอบตัดไม่ต้องพูดถึงนะครับนี่มี รอยตัดอยู่แล้วเพราะเป็น เครื่องตัดเครื่องครับนี่ปี2537นะครับแบบนี้มีแบบนี้ยินดีรับเช่าครับ ลองค้นดูนะครับ ตามหิ้งพระนะครับตามกล่องพระนะครับเจอหลวงพ่อแพรนะครับแบบนี้ครับ ผมยินดีรับเช่านะส่งมาตามที่อยู่เบื้องต้นได้นะทั้งไลน์ทั้งเบอร์โทรนะครับโทรสอบถามได้ ปี2508รุ่นแรกครับนี่ พระแท้ดูง่ายดูยังไงนี่ดูด้านหลังก่อนเลย นี่ดูรอยหูนะครับนี่ เห็นไหมนี่หูนี่จะต้องพับ เก็บเรียบร้อยแบบนี้นี่ครับนี่ นะ นี่ข้างนี้ติดดีนี่แล้วก็มาดูนี่ โอ้ย ดูพวกร่องจีวรครับพวกนี้ เดี๋ยวปรับใหม่ ดูร่องจีวรครับ เนี่ยมีลายเห็นไหม มีเส้นเสี้ยนอยู่ในร่องนะครับเนี่ย เห็นไหมต้องมีครับต้องมีครับแบบนี้แล้วก็มาดูด้านข้างครับนี่ด้านข้างจะไม่มีขอบตัดนะ เนี่ย เนี่ยเห็นซอกนี้ไหม ซอกนี้มันคือการ รอยตัดนะครับนี่ ด้านข้างต้องปัดมอเตอร์มนๆแบบนี้นะนี่ เก็บไว้เป็นความรู้นะครับนี่ในร่องนี่เห็นไหม มีเส้นเสี้ยน ตัดแบบนี้ แต่ถ้าแขนด้านข้างตรงนี้ครับนี่ต้องไม่เป็นรอยตัดครับต้องเป็นเงาเงาครับปัดมอเตอร์แบบนี้นี่ เข้าใจตรงกันเข้าใจตรงกันนี่ดูง่ายๆครับดูง่ายๆนี่เห็นไหม บริเวณเข่านะครับ แล้วดูนี่ใต้ฐานนะครับเป็นแบบนี้ครับ เวลาจับใต้ฐานเนี่ยมันจะเป็นแอ่งเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบ มันชินมือผมเนี่ยใต้นี้มันจะ เหมือนปัดมอเตอร์แล้วมัน เงาเงาแบบนี้ครับนี่เวลาจับแล้วมันลื่นมือนะครับนี่สำหรับเนื้อ กระไหล่ทองนะครับนี่ วิธีดูแบบนี้ ก็ไปดูนี่วอแหวน กับงองูครับต้องมีขีด แล้วดูในร่องจีวรนี่พวกนี้เห็นไหม เนี่ยมีเส้นเสี้ยนอยู่นะครับนี่ และอีกหนึ่งจุดที่ดูง่ายเลยนี่ แขนแตกนะครับแบบนี้นี่ แขนแตกนะครับนี่แขนขวาแตกแบบนี้นี่ครับนี่ นี่นะ ใครยังไม่รู้นะ แขนแตกนิยมนะครับ แต่แขนแตกเก๋ก็มีนะครับเอาว่าโดยรวมดูที่ผมบอกก่อนเบื้องต้นนะครับดูหู พับนะครับนี่ แล้วก็ด้านข้างปัดมอเตอร์นะครับแล้ว เส้นเสี้ยนในร่องจีวรนะครับพวกนี้ ด้านหน้าก็ดูเส้นเสี้ยนในร่องจีวรนะครับต้องมี นี่วอแหวน งองูต้องมีขีดนะครับตรงนี้ เข้าใจนะเข้าใจตรงกันนะครับ ก็พ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับหรือว่าคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอานะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับมีแบบนี้นะครับผมต้องสิงห์บุรีก็ยินดีรับเช่านะครับ นี่อันนี้ง่ายๆเล่นง่ายง่ายสุด แพ้ 4,000 เล่นตรงไหนเล่นตรงไหนเล่นยังไงครับนี่ วิธีดูจับพระมานะครับพระวางอยู่ตามสนามอยู่ตามร้านอยู่ตามอะไรนะครับดูก่อนเลย เบื้องต้นดูตรงนี้เลยนี่เห็นไหมขอบมันตั้งขึ้นมานี่ พวกนี้แบบนี้ดูง่ายครับเห็นไหมอยู่แบบนี้เห็นไหมนี่ ดูขอบนี้ก่อนนะโอ้โหพระ พิมพ์หลวงพ่อแพรเว้ยเฮ้ยโอ้โห ขอดูนะครับเนี่ยหนูดูด้านหลังโอ้โหฟอนต์หนังสือ โอ้ใช่นี่โอ้โหคำว่าแพ4,000นี่โอ้โหแบบนี้ นี่มีหมึกมีตาปั๊มคำว่าแพนี้มี หมึกปั๊มนี่ครับ ดอกพิกุลนะครับวัดแบบนี้ แบบนี้โอ้โหใช่แล้ว 80% แล้ว นี่มาดูนี่เลยนี่โอ้โหดูไง เล่นบล็อกนี้นะครับนี่1 2 3ข้าง3จุดนะ องค์นี้ได้หนานะครับนี่เห็นจุดติด3จุดนะนี่1 2 3นี่ง่ายๆแบบนี้ครับ แล้วก็มีเดือยนะครับนี่ตะกรุดทองคำจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ด้านล่างครับมีเดือยครับตะกรุด ทอง ทองเงินนาคนี้ จะฝังแบบนี้นะครับนี่จุดนี้ก็สำคัญนะ จุดนี้ก็ช่วยพิจารณานะครับใครมีอยู่ ลองเอามาเทียบลองเอามาดูนะครับค้นเจอบนหิ้งแบบนี้ ติดต่อผมได้ทุก24ชั่วโมงครับ ผมจะตอบกลับครับทั้งเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ทาง LINE นะครับ LINE แอดนะ หรือว่า LINE ส่วนตัวใครมี LINE มี QR Code ที่ทำไว้ ตอนต้นนะครับนี่แบบนี้นี่ capture เก็บไว้เลยครับ capture โท capture เก็บไว้ครับนี่แล้วท่านจะพบกับ สาระน่ารู้นะครับและก็ พระแท้นะครับนี่ใครมีเฮ้ยอันนั้นมันช่องทางติดต่อสิช่องทางติดต่อ ถ้าใครอยากรู้ก็กดติดตามไว้ครับ นี่ช่องทางการติดต่อครับนี่แคปเก็บไว้ครับนี่เบอร์โทรตามนี้ครับ แล้วก็ Line แอดนะครับ @TG63 ตัวนะครับแต่ ใครอยากรู้สาระอะไรพวกนี้ก็กดติดตามผมไว้ ผมมีพระดีๆพระมาแบ่ง ปันความรู้ครับได้อะไรมาครับ ไม่ห่วงวิชาไม่ห่วงวิชาครับนี่ ใครรู้ไว้ครับดูไว้ครับ ศึกษาไว้ครับ พี่ซื้อมาแล้วขายไปเอาไปต่อยอดซื้อมาแล้วขายไปเอาไปต่อยอดครับ ซื้อองค์นี้มา สมมุติว่า500พี่ขายไป 1,000 ก็ไปซื้อองค์ใหม่แล้วก็ ขายองค์ใหม่แล้วก็ไปซื้อองค์ใหม่ต่ออย่างนี้นะอย่าผมก็เมื่อก่อนก็เก็บอย่างเดียวครับแต่พอมาหลังๆก็ซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปครับก็ มันก็ต่อยอดได้เรื่อยๆเรามีความรู้เรามีประสบการณ์พวกนี้เราก็เอามาแบ่งปันเพื่อนๆสมาชิกดีกว่าครับ บางทีการขายพระมันไม่ใช่ อะไรอะ เรื่องที่น่าอายนะครับดู คนที่เขาประสบความสำเร็จนะครับ ระดับประเทศระดับต้นๆนะครับเขารวยกันแค่ไหนครับนี่ เป็นแรงบันดาลใจนะนี่แบบนี้ ผมก็ มีความรู้มาแบ่งปันประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาพ่อแม่พี่น้องนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ ที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ สามารถติดต่อผมได้ทางช่องทางนี้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ